มาค่ะ สวัสดีค่ะ รายการตุ๊ดกินตีนนะคะ อี พี ที่หนึ่งก็คือวันนี้เราจะมานำเสนอเมนู ง่ายๆนะคะ เป็นเมนูแบบว่าโปรตีนสูง วันนี้เบนมีเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวอยู่ประมาณสัก สามร้อยกรัมนะ หนักสามร้อยกรัม โปรตีนก็น่าจะราวๆสักสามร้อยกรัมกรัมแล้วประมาณจะตีว่ายี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วกันนะยี่สิบห้า สามร้อยกรัมก็มันนะกินหมดนี่ก็เจ็ดสิบห้ากรัมเจ็ดสิบห้ากรัมโปรตีนเข้าไปแล้วนะฮะ ก็จะมานำเสนอเมนูเป็นสเต็กเนื้อจิ้มแจ่วนะง่ายๆทำบนกระทะไม่ต้องมีเตาองเตาอบใดๆนะคะ มีกระทงกระทะใบเดียวก็พอแล้ว แล้วก็อาจจะแบบว่าหมักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าเอาไปเอาไปอบบนกระทะนะคะ เดี๋ยวเบนจะทำให้ดูว่ามันจะสุกไหม <laughs> โอเคนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไป มาค่ะ ก็เรามาดูเลยเนาะทำเลยจะได้ง่ายๆ ทีนี้เราก็ได้เนื้อมานะฮะอันนี้เป็นใช้เนื้อน่าจะเป็นส่วนของสะโพกมันจะเหนียวหน่อยนะฮะแล้วถ้าเหนียวหน่อยเราก็ต้องทำการแบบลดความเหนียวของมันเตรียมอันนี้เป็นพริกไทยนะฮะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้พริกไทย อันนี้กระเทียมนะคะ กระเทียมกีจีนกระเทียมจะแกะเปลือกไม่แกะเปลือกได้หมดนะคะเรากินแต่เป็นไม่ค่อยซีเรียสนะคะ กินได้เน้นทำกินเองไม่ได้ทำขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือแบบว่าเกลือชมพูนะคะ อันนี้คือเป็นเกลือชมพู จะใช้เกลือธรรมดาก็ได้นะฮะ แต่ว่าเออมันมีเกลือเกลือชมพูมันมันไม่ค่อยเค็มโดดไง มันจะเค็มแบบว่าเค็มพอดีเค็มพอดีนะคะ มันจะเค็มนวลๆแต่ถ้าเป็นเกลือแบบเกลือทะเลที่เป็นแบบยิ่งป่นเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเค็มเค็มเค็มโดดนะครับ ก็เลยใช้เกลือชมพูทีนี้เราก็จะมาทำการอันนี้ล้างให้ดีๆกันนะฮะ ล้างให้สะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็อ่ะเริ่มต้นได้เลยนะฮะ เราก็เอาเขาเรียกว่าอะไรนะที่จิ้มหมูกรอบนะฮะ ถ้าไม่มีที่จิ้มหมูกรอบ ถ้าไม่มีที่จิ้มหมูกรอบเนี่ย ก็ใช้เป็นอะไรนะช้อนส้อมได้เลยนะฮะ เรามีเราก็เลยใช้นะ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ก็จิ้มให้ทั่วๆเลยค่ะ จิ้มไปนะฮะ อืม จิ้มให้ทั่วๆนะคะอ่ะให้ความได้ คือจะได้อันนี้ล้างมือแล้วนะฮะ ไม่ต้องดราม่าเรื่องกรมอนามัยนะคะ ล้างมือแล้ว โอเค ก็จะมีความแบบว่า รูพุนนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะมีนิดนึงแล้วก็ โอเค เสร็จเรียบร้อย เราก็ เตรียมหมักเลยค่ะ อันนี้ใช้กระมังจะง่ายกว่านะคะ ขออนุญาตใช้กระมังแล้วก็เอาเนื้อลงไป ก็ตำพริกกระเทียมเลยค่ะ อ่าฮะ เอ่ออันนี้เราจะใช้เป็นพริกไทยกับกระเทียม ถ้าใครมีรากผักชีใส่รากผักชีก็จะหอมขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ ไม่ซีเรียสค่ะ ใส่ไปค่ะก็กะเอาตามชอบนะฮะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่เป็นพริกไทยดำนะฮะ เป็นชอบให้มันมีความแบบเผ็ดๆนิดนึง แล้วก็กระเทียม กระเทียมเยอะไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันแบบมันซ่าเกินนะฮะ เอาแค่นี้ก็พอ แล้วก็โขลกเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีครกก็ ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะฮะ ตบๆเอาก็ได้นะฮะ โอเค ใส่เครื่องหมักของเราลงไปเลย ง่ายๆนะคะ กินโปรตีนอ่ะถ้าแบบ อะไรนะ กินแบบไม่ปรุงรสเลยมันก็แบบเบื่อเนาะชีวิตเรามันแบบเซ็งอะไรเงี้ย นะฮะก็นะฮะแล้วก็หมักนะฮะใช้มือคนได้เลยนะคะแต่กลัวกลัวแสบมือนะฮะก็เลยแล้วก็นี่ค่ะ น้ำมันงานะคะน้ำมันงายี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไปหรือจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้นะฮะ พวกน้ำมันน่ะมันจะทำให้แบบว่าส่วนผสม มันเข้าเนื้อมากขึ้นและทำให้เนื้อมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะฮะ เกลือก็เอาสักประมาณ นิดนึง ประมาณนี้นะฮะ เออเกลือก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่ไปเลย นะฮะ แล้วก็หมักไปเลยฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันใช้มือดีกว่า นะฮะแล้วก็ นวดนางนิดหนึ่งนะฮะ นวดนางไป จริงนวด นวดให้ส่วนผสมเข้าๆกันนะฮะ จริงที่จริงมันก็มีแค่นี้แหละค่ะไม่ต้องอะไรมากแต่ที่จริงบางคนเขาจะแบบเหยาะน้ำตาลนิดหน่อยให้พอมีรสก็ได้แต่ก็บางทีมันก็จะเสียรสชาติเนื้อไปไง อุตส่าห์ซื้อเนื้อมาแพงนึกภาพไหมฮะ เขาก็จะไม่นิยมแบบว่าฝรั่งก็เลยไม่นิยมมาปรุงอะไรเยอะเพราะว่าเวลากินเนื้อเขาอยากแบบลิ้มรสรสชาติแต่เราอะกินเพื่ออะไรแก้เบื่อแล้วก็อยากได้ อยากได้โปรตีนให้สูงๆได้กล้ามที่ดีนะฮะแล้วก็ นี่ก็ไปเสร็จปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วขอล้างมือนิดหนึ่งนะฮะ เราก็ทำการห่อฟอยล์ไว้ก่อนเลยนะฮะ ไม่มีฟอยล์ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้ามีก็ชีวิตจะดีขึ้นนะคะเพราะว่า มันทำให้เวลาเราไปย่างในกระทะบางทีเราย่างในกระทะเราต้องการความนุ่มเนาะ ถ้าเราไม่ห่ออะไรเลยอ่ะ บางทีถ้าเราไม่ห่อฟอยล์เลยอ่ะมันจะทำให้เนื้อแบบว่าไม่เก็บไม่เก็บความชุ่มชื้นมันก็จะระเหยหายไปหมดนะฮะ โอเคแล้วก็ นะฮะประหยัดประหยัดนิดนึง ก็จะประมาณ นี่แหละ ประมาณนี้นะฮะ อ่า ปุ๊บแล้วก็ แหม เรียบร้อยเราก็แช่ตู้เย็นไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะถ้ามีเวลาถ้าไม่ได้เวลาก็ย่างกินเลยก็ได้นะฮะก็ย่างกินเลยก็ได้แต่เกิดว่าพอมีเวลาไม่ได้รีบมากแล้วยัง ไอ เอฟ อยู่นะคะยังจะไม่ถึงเวลากินก็แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงให้แบบเครื่องหมักมันเข้าไปนิดหนึ่งจะได้หอมๆจะได้แบบมีรสชาติในตัวเนื้อนะฮะ ประมาณนี้ต่อไปเราก็ระหว่างรอเนื้อแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มค่ะเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่ากินแล้วชีวิตดีขึ้นนะคะก็คือน้ำจิ้มอ่าเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วนะฮะน้ำจิ้มแจ่วก็ทั่วๆไปเลยส่วนประกอบที่เรารู้กันนะฮะก็จะมีน้ำตาลทรายนะฮะน้ำตาลทรายเป็นใช้เป็นน้ำตาลหล่อหางกล้วยนะฮะถ้าไม่มีใช้น้ำตาลปี๊บหรือว่าจะใช้น้ำตาลทรายปกติตาลทรายขาว ก็ไม่ผิดนะพามากินไปเหอะนี่เล็กๆน้อยๆเองอะไรเงี้ยเราก็ไปตัดจากพวกขนมอ่ะเราก็ไม่กินขนมไม่กิน นั่นนู่นนี่เนาะเราเอารสชาติความหวานมาใส่ในกับข้าวที่เป็นมื้อหลักของเราดีกว่าอันเนี้ยยังจะดูแบบว่ายั่งยืนกว่านะฮะเบนเนี่ยไม่กินแทบไม่กินขนมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มากินในอาหารแทนมันจะแบบอร่อยกว่าและชีวิตมันจะรู้สึกไม่เศร้านะฮะอันนี้ข้าวคั่วนะฮะข้าวคั่ว พริกป่นนะฮะน้ำมะขามแล้วก็ มะนาวนะคะแต่งกลิ่นนิดหนึ่งนะฮะ แค่นี้เองแล้วเราก็เททุกอย่างคนผสมรวมกันไปเลยนะฮะ เราก็เอาน้ำมะขามลงไปเลยขาม พริกป่นชอบกินเผ็ดนะฮะ ข้าวคั่วใส่ไปเหอะใส่ใส่ลงไปใส่ชูรสนิดนึง ผงนัวผงนัวนะฮะปลาแต่งกลิ่นพอ นิดนึงนะฮะแต่ความเค็มอ่ะหลักๆอ่ะเบนจะใช้ความเค็มจากเกลือนะฮะในส่วนของน้ำปลาเบนแค่เอามาแต่งกลิ่นให้มันหอมๆเฉยๆแต่ก็ส่วนใหญ่ความเค็มอ่ะจะใช้เป็นเกลือชมพูนะฮะเราก็คนเลยค่ะ ใครอยากใส่หอมแดงก็ใส่ใครอยากใส่ผักชีฝรั่งก็ใส่นะฮะซอยใส่ได้แต่เบนไม่มีแล้วก็ทำเอาง่ายๆนะฮะเท่าที่เรามี น้ำมะนาวบีบใส่เลย นะฮะ น้ำตาลหล่อหางกล้วยลงไปนะฮะ คือน้ำตาลหางกล้วยใส่นิดเดียวคือหวานแบบหวานหน้าสั่นแล้วนะว่าไหม ก็หวานแล้ว แล้วก็ไม่มีแคลอรี่นะฮะ ใช้ได้แต่ถามว่าซีเรียสไหมถ้าไม่มีรองก็ไม่ซีเรียสฮะแล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้หอมอร่อยเหมือนกัน อ่าฮะ อ่าฮะดู ซิมเบิง ลองชิมดูนะฮะ อืม อร่อยแล้วโหเผ็ดมาก อร่อยเลย จิตจ้าสะใจมาก นะครับ เสร็จเราได้แล้วน้ำจิ้มที่เอาไว้กินกับสเต็กเนื้อของเรานะครับแล้วต่อไปเราก็ไป ย่างเนื้อบนกระทะกันเลยค่ะไป มาค่ะ สำหรับอ่าเขาเรียกว่าการย่างนะคะเนื้อเราก็หมักครบเวลาแล้วนะคะ ก็เตรียมย่างได้เลยย่างเราย่างบนกระทะเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครมีเตาลมร้อนก็ใช้เตาลมร้อนก็ได้นะคะมันก็จะย่างง่ายอ่าก็จะง่ายขึ้นนะคะชีวิตก็ง่ายขึ้นถ้าเกิดไม่มี อ่าถ้าเกิดไม่มีเตาลมร้อนก็ไม่ต้องไม่ต้องเตาเตาอบถ้าไม่มีเตาอบก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะคะเอาที่ เรามีทุกคนน่าจะมีนะเตาแก๊สกับกระทะนะฮะ โอเคแล้วก็กระทะที่มีฝาปิดนะ แล้วก็เปิดไฟเบาๆนะฮะ ย้ำว่า ย้ำว่าไฟเบาๆอ่อนๆนะฮะย้ำว่าไฟอ่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวกระทะจะไหม้ก่อนนะฮะ ก็โอเคแล้วเราก็เอาเนื้อที่เราหมักนะห่อฟอยล์เอาไว้ใช่ไหมฮะ ใส่ไปเลยค่ะ โอเค แล้วเราก็ ปิดฝา เราก็แค่นี้เองเสร็จแล้ว เราก็จับเวลาสักประมาณ อ่าสักยี่สิบนาทีเนาะยี่สิบนาทีก็ลองมาดูทีหนึ่งมาลองเช็คเนื้อว่าสุกดีหรือยังนะฮะ โอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หลังจากที่เราอบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอ่ะไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเนี่ยสักยี่สิบนาทีอ่ะเนื้อเราจะสุกในระดับไหนก็แล้วแต่คนชอบเนาะถ้า well done สุกเลยแบบว่าไม่มีเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็นู่นเลยค่ะไปสักยี่สิบห้า สามสิบนะฮะถ้าเกิดว่า ชอบแบบมีเลือดหน่อยก็สิบห้า ยี่สิบนาทีพอแล้วนะฮะก็น่าจะสุกละโอเคประมาณนี้ก็ปิดฝาเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปจะหั่นแล้วก็ชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ อู้ได้โปรตีนสูงนะฮะ โอเคครบเวลาแล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ตอนนี้หอมมากหิวแล้วด้วย นี่คือถ่ายจริงกินจริงนะเนี่ยพอหิวนี่ดู ว้าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ว่ามัน สุกแล้วก็สวยแล้วก็ฉ่ำมากเห็นไหมน้ำมันไม่ออกไปไหนเลยตอนที่เราการห่อฟอยล์อ่ะคือมันเราล็อกล็อกน้ำล็อกความชื้นมันให้มันไม่ไม่ไปไหนนั่นเองนะฮะ คือที่เราห่อฟอยล์เอาไว้อ่ะมันทำให้แบบเนื้อมันนุ่มมากขึ้นเพราะว่าความชื้นมันไม่ออกเห็นไหมโอเคสุกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าโอเคใครแค่นี้พอแล้วก็คือก็ได้นะคะหรือใครจะเอามาดาดกับกระทะแบบว่าเออแบบให้มันแบบมีเกรียมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่เป็นคิดว่าแค่นี้พอแล้วเพราะหิวข้าวแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราหั่นตัดแต่งจานแล้วก็มาชิมกันดูนะฮะ เรามาหั่นแล้วก็จัดจานกันนะฮะ โอเค วันนี้ผักหญ้าไม่มีนะคะวันนี้พยายามหั่นตามแบบว่า หั่นขวางกับลายเนื้อค่ะนะจะได้ไม่เหนียวมากนะคะว้ายสุกเกินไปนิดนึงนะฮะ นานไปหน่อยเมื่อกี้จับเวลาแค่ประมาณสิบ สิบห้านาทีนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดใครอยากได้อันนี้เบนคิดว่าแค่ประมาณ สิบนาทีก็พอแล้วน่าจะแบบแดงๆอยู่แต่นี่คือแบบ เป็นอะไรนะ เป็นเวลดันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค โอ้หอมมาก กินโปรตีนก็ให้มันอร่อยนิดนึงนะคะไม่งั้นชีวิตจะเบื่อหน่ายมากๆนะคะ โอเคแล้วเราก็ ใส่จาน จานนะ โอเค แล้วก็ เอาน้ำซอสเรานะฮะเพื่อความสวยงาม นะคะ ดูมีอะไรนิดนึง โอเค ใครจะโรยผักชีต้นหอมก็แล้วแต่นะคะแต่นี้ ผักไม่มีนะคะถ้าเท่านี้โอเค นี่แหละค่ะเสร็จแล้ว นะฮะ เมนู เนื้อสเต็กนะคะเนื้อสเต็กหรือเนื้ออบของเราเนี่ยนะคะแล้วโปรตีนสูงอันนี้สามร้อยกรัมได้โปรตีนอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้ากรัมได้นะฮะ จะดื้อไปชิมกันฮะ มาฮะ มาชิมกันนะฮะ โห โอ้ ลองดูใครมีผักอะไรอยากใส่ผักใส่ได้เลยนะคะแต่ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ จุ่มซอสนิดนึงจุ่มน้ำจิ้มแจ่วของเรานิดนึงนะฮะ โอ้ นะฮะ อืม อร่อยมากนะฮะ เนี่ยแค่นี้เลยเราก็สามารถได้โปรตีนดีๆ กินได้ละไม่เบื่ออะไรเงี้ยทำเมนูใหม่ๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะที่ช่องพี่เบนซ์เบนปังนะคะเนี่ยตอนนี้รายการใหม่ก็คือรายการตุ๊ดกินตีนนะคะ เราก็จะชวนกันมากินโปรตีนอร่อยๆแบบไม่น่าเบื่อนะใครเบื่อการกินโปรตีนท้อแท้ใจนะครับ โอ้ต้องมานั่งกินไก่ที่แบบว่าแค่เกลือพริกไทยเลยอย่างเงี้ยมาค่ะติดตามช่องนี้เดี๋ยวเบนจะพากินโปรตีนอร่อยๆแล้วก็ healthy แล้วก็ทำให้คุณมีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะคะโอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามนะคะกดกระดิ่งแบบแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะคะเพราะว่า มัน real มากนะคะนี่คือกินจริงออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาทำเลยโอเคนะคะบ๊ายบายไปละเจอกันนะคะ